ใจเออ
ว้าย
เดี๋ยว
อ่ะไล่ลงมา หนึ่งสองไป
เออระวังลูก
ไม่หนูต้องเหยียบตรงกลาง เดี๋ยวมันยังไงหลังทำไมหนึ่งสองไป ว้าว หนึ่งปั่นแรงๆหนึ่งสองไปย่อย่อเลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วยย่อย่อเลี้ยวด้วย ย่อย่อสเก็ตบอร์ดย่อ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  สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครัวคุณตั๋วและน้องมีสุข Family Channel วันนี้เราจะไปขี่สเก็ตบอร์ดกันตามเคยพี่น้อง นี่ครับเทปที่สองของเราครับเทปนี้ไปพร้อมแล้วจวด
เทปนี้นะคะ เป็น เป็นเอ่ออะไรนะ
อะไรคะ
อะไรนะ
คิดติ๊กต็อก
โหดนะ
เทคนิคเป็นเทคนิคการขี่สเก็ต เทปที่แล้วเราขี่แบบเล่นๆขำๆยังไม่เป็นใช่ไหม
ใช่แบบ
อ่า
แบบแบบซ้อม
วันนี้เอาจริงแล้วท่านผู้ชมมาพร้อมแล้วไปกันเลย ไปเลย ว้าว ตัว ย่อไปย่อยาวไปย่อยาวไปย่อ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  เดี๋ยวด้วย อ่าเดี๋ยวเอาขออีกรอบขออีกรอบไปยาวไปตรงนี้เลย ไปยาวไปนู่น หนึ่งปั่นแรงๆหนึ่งสองไปย่อย่อเลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วยย่อย่อเลี้ยวด้วย โยกโยกย่อย่อย่อ
พ่อเล่นมั่วนะคะท่านผู้ชม
ตกลงใครมั่ว
พ่อเล่นไหนมั่ว ได้ ว่า
เอามา ย่อมา แรปเปอร์มีสุขไงย่อย่อจะกระดึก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 แล้วดิ ทำไมไม่โยกด้วยอ่ะ ขี่มาใหม่โยกด้วยโยกด้วย มันจะได้ มันจะได้เลี้ยวได้เออ เดี๋ยวมาหาพ่อเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวมาหาพ่อทีนี้ มึงเหยียบตรงนี้ดูนะพ่อจะบอกเหยียบไปใกล้ๆตรงนี้ อย่างเวลาเลี้ยวได้มันจะเลี้ยวได้ดู
แล้ว เรามาขี่สเก็ตบอร์ด
ดูดู
สอง
ดูพ่อเดี๋ยว เห็นไหมเดี๋ยวโอเคอ่ะลองดู หนึ่งสองไป เอาไหม
ได้เลยอ่ะ
หนึ่งสองสามไป ไป ลงลงลงถังมาดีดู
คนไปก่อนสเก็ต
เอาละ โย โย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 นี่อยู่ไหน หัว มา เอามือขึ้นก่อน หนึ่งสองไป เอาไม้กวาดดันเดี๋ยวเอาไม้กวาดดันไป เอาคือออกตัวให้ได้ก่อนเดี๋ยวพ่อเอาเอาไม้กวาดให้ถึง หนึ่งสองไป ขึ้นไปดันดันไปไม้กวาดดันไป นี่ดูดูดู ย่อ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 สเก็ตบอร์ดย่อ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  กวาดไปด้วยย่อ อ่ะ ถือเอง มันหนักนะ ไป ย่อย่อไม่กวาดอยู่นี่ย่อย่อไม่กวาดเอาย่อย่อ จับสองมือสิ ดูจับสองมืออ่ะหนูเอาไม้กวาดให้พ่อหนึ่งสองป่ะ ไม้กวาดมาย่อ ย่อ ย่อ อู้ เดี๋ยวมันสะดุดลูกมันสะดุดตรงนั้น อะขยับอีก นี่ ท่านผู้ชมนี่โอ้ ได้แล้วนะเนี่ยเลี้ยวได้ไหม กำลังจะหัดเลี้ยวอยู่นะเนี่ยโอ้โห แปะหน่อยเอาขี่มาเส้นเขียวตรงนี้ลูกขี่มาเส้นเขียวตรงนี้ เขียวตรงนี้ขี่ง่ายอ่า ออกตัวมาเลย เร็ว โว้ เยี่ยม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  นี่ตัวขอใหม่ครับเทคนิคครับหนึ่งสองอ่ะ โอ้ อันนี้เหยียบไม่กลางเท่าไหร่หนูต้องเหยียบกลางๆหน่อย เออใช่ถูกต้อง เดี๋ยวเอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายฝึกเลี้ยวมาทางพ่อ อันนั้นมันเลี้ยวขวาลูก เลี้ยวมาทางพ่อดิ อ่ะเลี้ยวมาทางพ่อขอใหม่ขอใหม่เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว โอ้ ทำไมกระโดดลงเร็วจังอ่ะ เอาขอนานๆหน่อยยาวๆฟืดฟืดฟืดเลยอ่ะ นับหนึ่งสามหนึ่งสองมา วู้ เดี๋ยวมาหาพ่อเดี๋ยวมาหาพ่อเดี๋ยวมาแตะมือแตะมือแตะมือโอ้ เยี่ยมเลย มา แตะมือ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาใหม่ หนึ่งสองมา อยู่ตรงนี้อยู่นี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เยี่ยมเดี๋ยวมาใช้แรงอีก อ่าต้องแรงเร่งๆแรงอีกนิดนึง เอามาแรงเร่งมาจูบเตะมือโอ้โห ธรรมดาที่ไหนเนี่ยแชมป์สเก็ตประเทศเขมร ฟังคำสั่งก่อน เลี้ยวทางซ้ายมือซ้ายมือเราเออเลี้ยวทางขวามือโทษทีอ้าวมาเตรียมตัวหนึ่งสองไป พออย่างนี้ แต่มือแต่มือยังไม่ถึงกลับไปเริ่มต้นใหม่ <laughs> เตรียมพร้อมหนึ่งสองมา แต่มือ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 เทพโอ้ย เปลี่ยนกันไหมตาแดดขี่เดี๋ยวนู้นมาถ่ายมา ขอใหม่นะขอใหม่นะอีกรอบนะใครก็เดินนะ หนึ่งสองไป ซาเกโด
ตาหนูบ้างพ่อ
หนึ่งสองมา ว้าวแต่มือแต่มือแต่มือ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เทปนี้ขอไกลนิดนึงเอามา โว้ครั้งนี้นะถึงโอ้ แชมป์เลย ชมตรงนี้คือเสานะมีสุขขี่มาหานะเตรียมตัว เดินสองมา เอาใหม่ไม่ถึง กระโดดลงก่อนทำไมล่ะ เอาตั้งลำมาดีๆระวังตกน้ำนะ เตรียมตัวหนึ่งสองมา โว้ สุดยอดอ่ะโอเคตอนนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่
<laughs> ไม่เอาละ เดี๋ยวเราขี่ต่อได้บอกท่านผู้ชมก่อนว่าเราเราขอฝึกซ้อมพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถ่ายใหม่ เราจะฝึกฝึกซ้อมกันท่าใหม่ไงโอเคนะ บอกท่านผู้ชม
เมื่อวานเมื่อวานยังถ่ายเยอะกว่าเดิม
เออจ้ะ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราขอตัวนะครับซ้อมท่าใหม่ก่อนเดี๋ยวเราจะมารีวิวครั้งหน้านะวันนี้ครูตั๋วกับน้องมีสุข Family Channel เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
บ๊ายับาย
บ
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ใครด้วยนะคะบ๊ายบาย